เรียกรุ่นอะไรครับ
ชนะจนครับ
อ๋อชนะจนนะครับห้าร้อยเหรอเนี่ย
สร้างห้าร้อยองค์ครับราคาพันห้า
อ๋อสร้างห้าร้อย ราคาพันห้านะครับทุกคนสร้างห้าร้อยองค์ แล้วก็ราคาพันห้านะครับ เป็นตำรับกุมารหลวงพ่อเต๋นะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่วัดสามง่ามนะครับ วัดอรัญญิการาม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดสามง่ามนะครับ ก็เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบเอ็ด บ้านสามง่าม หมู่ที่ห้า ตำบลสามง่าม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมนะครับ วัดสามง่ามนะครับ ก็จะมีพิธีไหว้ครูนะครับ ตรงกับวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ใครมีโอกาสมีเวลาก็มาร่วมงานกันได้นะครับ เดินทางมาวันนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลก็คือกุมารนะครับ กุมารหลวงพ่อเต๋หลวงพ่อแย้ม วัดสามง่าม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีรุ่นใหม่ๆ หรือว่ารุ่นที่ทันหลวงพ่อยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ในปัจจุบัน หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ วัดสามง่ามเกิดเมื่อวันจันทร์ขึ้นเก้าค่ำเดือนเจ็ดปีเถาะ ตรงกับวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นะครับ ณ บ้านสามง่ามหมู่ที่สี่ โยมบิดาชื่อจัน โยมมารดาชื่อปู นามสกุลสามงามน้อยนะครับ ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดารวมเจ็ดคนนะครับ เป็นชายสามคน เป็นหญิงสี่คน ท่านเป็นบุตรคนที่ห้านะครับ เมื่อหลวงพ่อเต๋นะครับ มีอายุได้ สิบห้า ปีก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรศึกษาพระธรรมวินัยอยู่กับหลวงลุง คือลุงแดงนะครับ ร่วมจัดสร้างวัดใหม่ไปพร้อมกัน รวมทั้งได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาอาคมเพิ่มเติมจากหลวงลุงแดง ประวัติหลวงลุงแดงนะครับ ในสมัยนั้นท่านก็เป็นพระเถระที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และมีความเชี่ยวชาญพุทธคมทั้งทางด้านเมตตามหานิยม และก็อยู่ยงคงกระพันชาตรี มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือมากมายนะครับ อีกทั้งหลวงพ่อเต๋มีศักดิ์เป็นหลานของท่านจึงได้รับการถ่ายทอดวิชาอย่างครบถ้วนโดยไม่มีการปิดบังอำพรางนะครับ พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นะครับ หลวงพ่อเต๋ท่านมีอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ จึงได้ทำการบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุโดยมีหลวงพ่อทานะครับ วัดพะเนียงแตกเป็นพระอุปัชฌาย์และก็พระสมุเทศ วัดทุ่งผักกูดเป็นพระกลัมวาจาจารย์ และก็มีพระอธิการจอม วัดลำเหยนะครับ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่าคงทองนะครับ หลวงพ่อเต๋นะครับก็เริ่มออกธุดงค์ระหว่างพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าถึงสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองนะครับเป็นเวลาสิบเจ็ดปีนะครับ รวมทั้งศึกษาวิชาอาคมเพิ่มเติม นอกจากที่ได้ศึกษาจากหลวงลุงแดงแล้วนะครับก็มีหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ แล้วก็ได้เดินทางไปศึกษาวิชาเพิ่มเติมกับหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องนะครับจากนั้นออกธุดงค์ ไปในที่ต่างๆและก็ได้ศึกษาวิชาเพิ่มเติมกับพระอาจารย์ รูปอื่นๆอีกมากมายนะครับทั้งเป็น พระเกจิและก็ฆราวาสผู้เรืองเวทนะครับนี่ก็คือประวัติ ย่อๆนะครับ ของหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามเดี๋ยวเราไป ชมวัตถุมงคลครับ เดี๋ยวผมพาชมวัตถุมงคล กุมารนะครับหลวงพ่อเต๋นะครับในปัจจุบันว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเช่าบูชานะครับสนใจเช่าบูชา เข้าทางเพจเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพจวัตถุมงคลวัดสามงาม
เพจเพจวัตถุมงคลวัดสามงามหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับนี่
นครปฐม
ต้องดูดีๆนะครับ นี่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 
วัตถุ
วัตถุมงคลวัดสามงามนครปฐมนะครับ ต้องระวังเพจปลอมด้วยด้วยนะครับในปัจจุบันเพราะว่าเพจปลอมก็เยอะนะครับนี่ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าสนใจ จะเช่าวัตถุมงคลนะครับเป็นกุมารของหลวงพ่อเต๋นะครับ นี้เป็นรุ่นอะไรครับ
อ่ากุมารนำโชคครับปีสองห้าหกห้าครับ
ปีสองห้าหกห้านะครับกุมารนำโชค ราคาเท่าไหร่เหรอครับ
ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยนะครับรุ่นนี้เป็นเนื้ออะไรอาจารย์
อ่าทองเหลืองครับ
เนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นกุมารองค์ไม่ใหญ่นะครับ นี่ก็เหมือนกันเลยครับ
ใช่ครับ
รุ่นเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันนี่ แล้วแล้วอย่างนี้เขาเรียกอะไรครับ
เอ่อพระศรีแสลงแงงครับ
อ๋อพระศรีส
หลวงพ่อแย้มสร้างครับ
แลงแงงหลวงพ่อแย้มสร้างนะครับ เป็นเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นพวกโชคลาภค้าขายเสน่ห์ครับ
อ๋อโชคลาภค้าขายเสน่ห์นะครับเขาสร้างปีไหนเหรอครับ
ประมาณถ้าถ้าองค์นี้ปีห้าสองครับ
ปีห้าสองนะครับ
องค์นี้ประมาณปีห้าสี่ถึงห้าหกครับ
อ๋อราคาประมาณไหนครับ
อันนี้พันสองครับ
อ๋อครับ
อันนี้สามพันครับ
ครับด้านเมตตานะครับเกี่ยวกับค้าขายเมตตามหานิยมนะครับ แล้วแล้วนี่เหรอครับ
ก็ภาษีเหมือนกันครับ
อ๋อเหมือนกันใช่ไหมครับเกี่ยวกับค้าขายนะครับ ราคาเท่ากันไหมร้อยองค์นี้
อันนี้รอยองค์สองพันครับ
สองพันนะครับแล้วมาก็มี นางกวักนะครับ นี่นางกวัก นางกวักเท่าไหร่เหรอครับ
นางกวักเอ่อในกล่องแดงเหรอครับ
นี่ตรงนี้ครับ
องค์สี่เหลี่ยมนี้สองพันบาทครับปีสองห้าสี่แปด
อ๋อสองพันอ๋อหลวงพ่อแย้มเหรอครับ
ของพ่อแย้มครับ
อ๋อหลวงพ่อแย้มนะครับ
อันนี้กุมาร งานไหว้ครูครับออกงานไหว้ครูปีสองห้าสี่แปด
งานไหว้ครูออกงานไหว้ครูนะครับทุกคน นี่เป็นอะไรครับเป็น
คุณแผนครับเป็นคุณแผนคุณแผนครับคุณแผนสองออกงานไหว้ครูปีที่แล้วครับ
คุณแพน คุณแพน อ๋อปีที่แล้วแล้วครับราคาเท่าไหร่แล้วครับ
ก็มีพิมพ์เล็กสามร้อยครับพิมพ์ใหญ่ห้าร้อยครับ
อ๋อครับผม ส่วนนางกวักที่ว่ากล่องแดงนี้ต้อง เป็นแบบไหน
เออมันจะเป็นตามเนื้อครับกล่องแดงถ้าเป็นแบบว่าเนื้อชนวนก็จะองค์ละห้าร้อยเลยครับ
อ๋อ อันนี้กล่องสุ่มหรือเปล่าหรือว่า
เป็นกล่องเป็นเนื้อเขาเลยครับไม่ใช่กล่องสุ่ม
อ๋อเป็นเนื้อไม่ใช่กล่องสุ่มนะครับ
ไม่มีสุ่มเลยครับเป็นสุ่มเลขอย่างเดียว
ไม่มีสุ่ม อ๋อครับผม นี่เท่าไหร่นะถ้าพวกกล่องแดงนี่
เออมันมีตามราคาโบชัวครับ
อ๋อเป็นรุ่นใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นรุ่นใหม่
เป็นกองแดงเป็นนวะก้นทองคำก็ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็คือ สามพัน บาทนะครับ
อ๋อ ราคาก็เริ่มต้นสองพันกว่าถึงสามพันนะครับ
องค์ห้าร้อยก็มีครับ
อืม ส่วนด้านนี้นะครับก็เป็น พระปิดตานี่
หลวงพ่อแย้มครับ
หลวงพ่อแย้มนะครับสร้างหลวงพ่อแย้มนะครับทุกคนหลวงพ่อแย้ม พระปิดตา พระปิดตาเขาก็จะทำรูปแบบออกคล้ายๆเจ้าสัวนะ
ใช่ครับปิดตาเจ้าสัว
โอ้ปิดตาเจ้าสัวนะครับเป็นเนื้อดินราคาอยู่ประมาณไหนครับ
สองสองพันบาทครับ
โอ้ ตรงด้านนี้จะเป็นของหลวงพ่อแย้มเหรอครับ
หลวงพ่อแย้มครับ
โอ้หลวงพ่อแย้มมีทั้งสติกเกอร์เอ้ยมีไอ้ล็อกเก็ต
รูปภาพไป ล็อกเก็ตรูปภาพ
ทันหลวงพ่อใช่ไหมครับรูปโอ้นี่
ทันครับรูปภาพไม่ทันนะ
โอ้รูปรูปไม่ทันนะครับเป็นรูปหล่ออย่างนี้ทันไหมครับ
ทันครับ
ถ้าทันนี่ราคาประมาณไหนครับ
สามพันครับ
สามพันขึ้นไปนะครับ เนื้อดินนี่ก็ทันเหรอครับ
ทันครับ
ราคาอยู่ประมาณไหนครับ เนี่ยตัวนี้
เอ่อพันห้าครับ
อ๋อพันห้า
เนื้อว่านว่านรูปเหมือน
วานรูปเหมือนนะครับพันห้านะครับตู้นี้ก็ถือว่าทันหลวงพ่อแย้มนะครับ แล้วพวกเหรียญนี่แหละครับเหรียญก็หลวงพ่อแย้มเหรอครับ
หลวงพ่อเต๋ครับ
อ๋อหลวงพ่อเตหลวงพ่อเตนี่ทันไหมครับ
ทันครับ
โอ้รุ่นทันนะครับทุกคนนี่เหรียญนี่ทัน ราคาสูงไหมครับ
ก็มีสามพันสี่พันครับสองพัน
อยู่อยู่สามพันถึงสี่พันนะครับสำหรับเหรียญแล้วก็ ที่ทันหลวงพ่อเตนะครับมีพระสมเด็จด้วยนะ พระสมเด็จนี่หลวงพ่อเตไหมครับ
หลวงพ่อเต๋ครับ
โอ้ นี่ก็ทันเหรอครับ
ทันครับ
นี่ราคาอยู่ประมาณไหน
สองพันบาทครับ
สองพันนะครับถ้าถ้าทันหลวงพ่อนะครับนี่คือทันหลวงพ่อเตนะครับ มีหลากหลายนะครับมีประหลัดขิกด้วยนะครับ
ก็ติดเป็นรุ่นใหม่เลยครับสร้างโดยเจ้าวาดองค์ใหม่
โอ้ประหลัด อ๋อเจ้าวาดองค์ใหม่สร้างนะครับ แล้วที่อยู่ในกล่องนี้คืออะไรครับเหรียญเหรียญ หลวงพ่อไหนนี่
กล่องแดงหรือว่ากล่องไหน
นี่กล่องแดงนี่
กล่องแดงเป็นหลวงพ่อแย้มครับรุ่นมหารวยครับ
หลวงพ่อแยมอ๋อท่านหลวงพ่อใช่ไหมครับ
ครับ
ห้าพันนะครับแล้วก็มีตะกรุด ตะกรุดหลวงพ่ออะไรครับเนี่ย
หลวงพ่อแย้มครับ
หลวงพ่อแย้ม ราคาประมาณไหนครับ
สามพันห้าครับ
สามพันห้านะครับทุกคนนี่ก็จะมี เหรียญหลวงพ่อแย้ม แต่ละปีนะครับมีสองพันห้าแล้วก็ห้าร้อยบาทก็มีนะครับ รุ่นนี้จะทันหลวงพ่อแย้มไหมครับรุ่นอ๋อนี่
ทันครับเรียกว่ารุ่นมหารวยครับ
โอ้รุ่นมหารวยนะทุกคน
สร้างตอนหลวงปู่แย้มประมาณอายุประมาณเก้าสาม
อายุประมาณเก้าสาม
เออใช่ครับ
โอ้ตะกรุดที่ก็หลวงพ่อแย้ม
หลวงพ่อเออหลวงพ่อเตอายุประมาณเก้าหกครับอ่า
โอ้
ตะกรุดอันนี้รุ่นใหม่ครับ
อ๋อรุ่นใหม่นะครับ ไม่เหรียญพวกนี้เป็นเหรียญหลวงหลวงพ่อแย้มหรือหลวงพ่อเต๋ครับ
พ่อแย้มครับ
อ๋อหลวงพ่อแย้มนะครับแต่ทันหลวงพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมราคาก็เริ่มต้นเจ็ดร้อยพันห้าแล้วแต่เนื้อใช่ไหมครับ
ห้าร้อยแล้วแต่เนื้อครับ
อืมครับผม
อันนี้เป็นสามร้อยนี่เป็นพระเนื้อว่านที่ระลึกหลวงพ่อเต๋ครับ
โอ้ สร้างใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับครบรอบวันมรณะครับ
ที่ระลึก อ๋อ นี่เป็นหลวงพ่อแย้มวัดสามงามนะครับเป็นเนื้อผงเหรอครับ
จะจะดูคามครับใช่
โอ้สมัยจตุคามดังๆนี่ราคาเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ใช่ เออ เป็นกล่องสองสององค์ก็ประมาณราคาหกร้อยครับ
อ๋อ ถ้ากล่องเดียวอย่างนี้
กล่องเดียวนั้นสองพันครับเป็นเนื้อเนื้อผงจินดาครับ
สองพัน โอ้เนื้อผงจินดานะครับ นี่นะครับเพื่อนๆในกุมารรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกุมารนะครับ นี่เป็นรุ่นใหม่เหรอครับ
ใช่ครับสร้างปีนี้ครับ
สร้างปีนี้นะครับ
สร้างห้าร้อยองค์
ห้าร้อยองค์
ราคาหนึ่งพันห้า
เขาเรียกรุ่นอะไรครับ
ชนะจนครับ
อ๋อชนะจนนะครับห้าร้อยเหรอเนี่ย
สร้างห้าร้อยองค์ครับราคาพันห้า
อ๋อสร้างห้าร้อย ราคาพันห้านะทุกคนสร้างห้าร้อยองค์แล้วก็ราคาพันห้านะครับ เป็นตำรับ กุมารหลวงพ่อเต๋นะครับ นี่ก็เหมือนกันเลยอาจารย์
รุ่นเดียวกันครับ
นี่รุ่นเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกัน
แล้วจะมีพระศรีแสลงแงงครับ
โอ้พระศรีแสลงแยงนะทุกคนเนี่ยพามาดู
อ่า เป็นองค์บูชาครับราคาสองพันบาท
มีสองพันบาทนะครับ เกี่ยวกับค้าขายโชคลาภนะครับ ใครมีร้านค้าร้านขายนะครับ เช่าไปบูชาได้นะครับ เรียกลูกค้า พระศรีแสลงแยงนะครับ ด้าน ค้าขายเมตตานะครับ นี้ นี้เท่าไหร่นะอาจารย์
สองพันครับ
สองพันนะครับสองพันราคาสองพันนะครับพระศรีแสลงแยงเขาเรียก นี่ก็คือวัตถุมงคลนะครับ กุมาร ของหลวงพ่อเต๋และก็หลวงพ่อแย้มนะครับในปัจจุบัน ทางวัดก็จัดส่งนะครับ นี่ก็มีเบอร์โทรด้วยนะครับโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ห้า สอง เก้า หก แปดนะครับหรือว่าใคร สนใจอยากได้วัตถุมงคลนะครับก็ติดต่อทั้งเพจนะครับ เพจของทางวัดนะครับ เป็นรุ่นชนะจนนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลวัดสามงามนครปฐมนะครับนี่ เป็นเพจทางวัด กุมารทองหลวงพ่อเต๋นะครับ ด้วยอานุภาพอิทธิฤทธิ์ก็จะเกี่ยวกับด้านคุ้มครองป้องกันภัย เตือนให้แคล้วคลาดจากภัยก่อนถึงตัวนะครับแล้วก็มีด้านเมตตามหาลาภมหาเสน่ห์ก็โดดเด่น สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับใครสนใจก็ลองโทรไปสอบถามทางวัดนะครับ ผมสอบถาม ทางวัดก็บอกว่าส่งอยู่นะครับ ก็ลองไปคุยกันดู นี่ครับบริเวณวัดสามงาม สะอาดสะอ้านสวยงามมากนะครับมีโอกาสก็ มากันได้นะครับ อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะครับวัดสามงามอยู่นครปฐมนี่เองอำเภอดอนตูม วันหยุดเสาร์อาทิตย์ มาเที่ยวได้นะครับมากราบหลวงพ่อเต๋ หลวงพ่อแย้มแล้วก็มาเช่ากุมารทองได้ครับ วันนี้สวัสดีนะครับ